เวลาไปร้านหมูกระทะ ทุกคนต้องเคยทำ แบบนี้
ไปเถอะ ทำไงดี
โบจริงนะเว้ย
แต่มันก็แฝงกันอะ
เฮ้ยทำไมมันเหลือเยอะจังวะ
แต่หน้าเขาไม่เหมือนกัน อ้วนกับหอมอ่ะมึงดูดีๆอ้วนอ่ะสวยกว่า
เออ
เออใช่ มึงดูดิกูไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยอิ่มแล้วว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ยมึงเหลือตั้งเยอะอะทำไงอะ
เออ
จะโดนปรับปะเนี่ย
เอาไงดีวะเฮ้ยเฮ้ยกูมีวิธีทำไงวะ มึงดูกูนะ
เร็ว
ไปกอไผ่ มึงเก่งว่ะเว้ยชนหน่อย เฮ้
เออ
เฮ้ยหมดน้ำหมด
ไม่เติมเลย
ดูคน